ท่านเคยเจอพฤติกรรมแปลกๆที่แมวทำให้แล้วเราไม่เข้าใจบ้างไหม วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังประมาณ 4-5 เรื่อง ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันน่ารักดีนะ และพฤติกรรมเช่นนี้หมายความว่ายังไง พร้อมแล้วแล้วก็ไปฟังกันครับ แน่นอนว่าเมื่อเราเลี้ยงแมวเนี่ยเราก็ต้องอยากได้ความรักที่ ตอบกลับมาบ้าง ถึงแม้ว่าแมวจะเป็นสัตว์ที่โลกส่วนตัวสูงก็เหอะ แต่บางครั้งบางโมเมนต์มันก็มีความน่ารักน่ารัก จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีดีมากกว่าการมาหลอกกินอาหารเราไปวันๆนะ หนึ่งเลยก็คือ การเอาหัวชน การเอาหัวชนหรือว่าการเอาหัวมาซุกถูเราเนี้ย มันคือการแสดงความรักแบบหนึ่งนะ ในแบบของแมวแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักอ่ะบางทีแบบเรานั่งอยู่บนโซฟาเงี้ย แล้วก็อ้อมด้านหลังมาแล้วก็เอาหัวมาไซ มันดูแบบ มันน่ารัก friendly แล้วมันแบบดูแบบทนุถนอมอบอุ่นมาก สองก็คือเสียงกรนนะใครที่นอนกับแมวนะผมว่า ต้องเคยได้ยินเสียงบ้างล่ะ มันจะเป็นเสียงคลืดคลืด แบบเขาเรียกกันว่าเสียงเพลอครับเสียงเนี้ย มันจะแสดงออกมาเวลาที่แมวมีความ ไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ แสดงความปลอดภัยเพราะว่าถ้าเราไม่ปลอดภัยแมวจะไม่ส่งเสียงนี้เด็ดขาด เสียงเนี้ยนอกจากที่จะช่วยให้เรา นอนหลับฝันดีแล้วมันยังมีส่วนช่วยให้ น้องแมวแล้วก็เรานะครับลดอาการบาดเจ็บได้ด้วย รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ดีนะ ยิ่งโดยเฉพาะหลังเล่นเวทมาแล้วทีนี้แบบมีแมวมานอนใกล้ๆส่งเสียงเนี่ย มันรู้สึกดีจริงนะ สามเลยก็คือการ ยืดเหยียดตัวหรือว่าการนอนโชว์พุง น้อยคนนะครับที่จะมองเห็น หรือว่าจะได้เห็นเวลาแบบ แมวนอนโชว์พุง แต่ก็อย่าหลงกลเอามือไปจับพุงแบบ อย่างเขาเรียกว่าอะไรนะอย่างสบายใจละเพราะบางทีการที่เราเอามือไปจับ แมวจะตะปบหรือว่าถีบเราได้ทำให้เราเป็นแผลได้เพราะฉะนั้นต้องดูอารมณ์ช่วงนั้นนิดหนึ่งแล้วก็ต้องดูนิดหนึ่งว่า เฮ้ยเขาจะทำอะไรเราหรือเปล่า สี่เลยก็คือแมว เลีย ไม่ใช่ขนมนะครับแต่เป็นแมวเลียจริงๆบางทีเลียมือเลียหน้าจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยหรือเราล้างมือไม่สะอาดหรือเปล่า หรือแมวจะบอกว่าเฮ้ยไปอาบน้ำได้แล้ว แต่จริงๆพฤติกรรมนี้ไม่ใช่นะการที่แมวมาเลียให้ แสดงว่าเขาอยากแสดงความรักกับเราเพราะบางทีมันจะมีแมวบางตัวที่แบบ นอกจากจะเลียตัวเองแล้วก็ยังเป็นเลียเพื่อนๆในฝูงหรือว่าในบ้านเดียวกันอะไรเงี้ย มันเป็นการแสดงความรักแบบหนึ่งแต่ก็นะ จะกระจีลิ้นสากเกิน และพฤติกรรมสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ แมวนวด ครับแมวนวดครับผมอันนี้มันเรื่องจริงนะ คือแมวนวดเนี่ยมันคืออาการของ แมว ที่มันไม่ถูกหย่านมโดยธรรมชาติ แต่ว่ามันเป็นการพรากแมวออกมาจากแม่ เนื่องจากบางทีแบบไม่พร้อมหรือว่าแบบเราไปขอมาเลี้ยง หรือว่าเราไป เจอตอนนั้นเป็นแมวจร ซึ่งแบบมันถูกจับมาตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ พฤติกรรมการนวดนี่ก็คือเป็นการรำลึกความหลังนะครับว่าเฮ้ย เขาเคยมีความรู้สึกดี เขาเคยมีความรู้สึกอบอุ่น แล้วเขาอยากไปเจอโมเมนต์นั้นอีกครั้ง เขาก็เลยมาทำพฤติกรรมนี้กับเรา เพราะฉะนั้นถ้าลองมีแมวมานวดก็ถือว่าเป็นอะไรที่ โชคดี แล้วก็อย่าไปแบบถึงขนาดแบบจับแบบเอ้ยไม่ชอบอะไรเงี้ย เพราะว่าถึงแม้บางทีจะมีเล็บโผล่มาบ้าง แต่ก็ ทำใจเถอะครับ เพราะเขาทำไปด้วยความรัก แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เจอพฤติกรรมแบบไหน เล่าสู่กันฟังได้นะครับ ที่ใต้วิดีโอนี้เลย